ให้กูถามมึงนะ
ถามโลด
มึงว่ากูเป็นหนี้มึงกูสิใส่มึงว่าเอ้านี่
กูว่ามึงบ่ใส่
มึงคือหูจัก
มึงน่ะยืมเงินคนมึงบ่เคยใส่ดอกอีอันนี้
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
กูฮู้จักอยู่อี18มงกุฎ
มาแม่นกู19มงกุฎ
ม่วนวีซีดีนะนะยืมไปงานเงี้ยดีกับบ่ส่งคืนจักเถื่อ
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
มื้ออื่นมึงก็สิได้กินขี้
อันนั้นมันเป็นนิสัยของกู
กินขี้
ว่าไหมว่าไหมมันผิด
มันมาแมนอันนั้นมันเป็นนิสัยของแม่มึง
โอ้ยอียอง
แม่นหยังอีฝ่าย
เอาปากมานี่
มึงเสียวไปหยัง
กูสิพาหมาออกจากปาก
มึงว่ากูปากหมาสติ
แล้วแต่จะคิด
เสียหมาหมดเลย